นี่คือกล่องของรองเท้า My Mate Nate X Kito Labs ข้างในมีรองเท้า 6 คู่ โคตรสวย และข้างหลังผม เรามี 3,900 คู่ที่แฟนกับครอบครัว My Mate Nate สร้าง และวันนี้เราจะนั่งเซ็นรายชื่อในทุกกล่องเลยนะครับ แต่ก่อนเราเริ่มอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง My Mate Nate Let's go ตั้งแต่แรกสิ่งที่ต้องบอกคือขอบคุณมากแฟนคลับทุกคนคือสุดยอดมากไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้พอเห็นภาพ พอเห็นกล้องเยอะขนาดนี้แบบอู้ตื่นเต้นทุกคนพร้อมไหม
พร้อมแล้ว
ก่อนเราเริ่มเรามาเดาไทยกันว่ามันจะใช้เราเวลากี่ชั่วโมง
ไม่ต่ำกว่า 5 ชั่วโมงแน่นอน
เขาคิดว่า 10 ชั่วโมง
10มี5
7 8 4 โมงเย็นเสร็จอ่ะ
ไม่กี่ชั่วโมง6
ผมคิดว่า 3 ชั่วโมงน่าจะเสร็จแล้ว
3 ชั่วโมงบ้า นั่นคือชั่วโมงละ 1,000 คู่นะ
เปลี่ยนจากเซ็นเป็นประทับลายนิ้วมือ
สำหรับผมว่าประมาณ
5 ได้ไหม9เลยเหรอ
9 ชั่วโมง
หมดวันเลยนะ
ใช่ใช่แล้ววิธีที่เราจะเซ็นนะครับก็คือว่าเห็นไหมเรานั่งแบบนี้พนักงานทีมงานของคีโต้เขาจะเอากองมาปุ๊บเราจะเซ็นทีละ2คนเพื่อให้มันเร็วขึ้นแบบนี้ปุ๊บส่งมาทางชาร์ปกับหมีส่งแล้วก็ส่งแล้วก็ส่ง
ทำคลิปไอ้นี่ได้อะเซ็นกล่อง 24 ชั่วโมง
เซ็นกล่องรองเท้า24 ชั่วโมงได้ไม่ค่อยมีอะไรมากที่จะพูดตอนนี้คือเราพร้อมเราต้องเริ่มไม่งั้นมันจะนานมากอีกครั้งหนึ่งขอบคุณมากทุกคนที่สั่งรองเท้า My Mate Nate X Kito Labs ขอบคุณมากจริงๆคือพอเราเซ็นเสร็จแล้วเขาจะเริ่มส่งให้ทุกคนเลยนะครับขอบคุณมากจริงๆมาเรามาเริ่มโคตรเท่เลยดูเจ้าของคีโต้มาเป็นคนที่ส่งกล่องมาให้
แค่กล่องแรกเท่านั้นแหละ
ก็คือมันจะมาแบบนี้นะแล้วก็เนทจะเซ็นชื่อใต้ My Mate Nate นะมันแบบนี้เนทอันนั้นคือลายเซ็นของ My Mate Nate นะอันนี้คือเพื่อว่าใครจะว่าโอ๊ยอันนี้ My Mate Nate ตรงไหนอันนี้คือของเนทนะครับแล้วก็พี่เอาจะเซ็นด้วยแล้วเราส่งต่อดูของลูกหมีกับชาร์ปหมีกับชาร์ปชาร์ปคือตัว C ใช่ไหมนี่ก็มีส่งต่อของแต่ละคนลายเซ็นเป็นอะไรโอ้
มันจะใช้เวลานะ
โอเคอีก2คนสุดท้าย
มา
นายชายสีอะไร
โอ้ย
นายใจสีอะไรมองไม่เห็น
นายสีดำ
ไอ้ได้กล่องนี้คือรู้ว่ากล่องแรกเลยนะถ้ามีลายเซ็นส่งนะ
สีดำ2ทำไม
มันคือสีทอง
เฮ้ย
ทำไมของนายมันไม่ออกวะ
ลองตรงนี้
อันนี้นาย
สีเงินสีเงินสีเงิน
อันนี้ก็แกล้งหรือยังไง
เอาจริงๆเนี่ยไอ้เพี้ยวมึงซื้อไปไงไม่ประกาศ
เป็นอะไร
อะไรวะสะบัดก่อนสะบัดก่อน
น้ำหนักก่อนดิกดหน่อยกดหน่อย
โอ้ยมันกล่องนี้มัน3 อันแล้วเนี่ยอะไรนาย
อันนี้ก็นายที่สี่
นายสี่
อาใจนี้ไปเถอะ นายที่ห้า
ดูนะดูนะ
ใครได้กล่องนี้ไปนะ
คือกล่องแรกกล่องนี้คือกล่องแรก
กล่องแรกอันนี้ใส่ไหนใส่หัวสองอันทำไม
เฮ้ยใครจะบอกว่าใครได้กล่องนี้ไปนะ ติดต่อมาหาไอ้นายเลยเดี๋ยวให้เสื้อโค้ชนายเลยเนี่ย
ถ้ามันช้าขนาดนี้นะมีปัญหาแน่อะโอเคเราพร้อมแล้วจริงๆมาก
ได้ไงวะ
อันนี้กล่องแรกนะถ้าใครรู้ อันนี้คือกล่องแรก
โอเค วันนี้เรามีเซอร์ไพรส์สุดพิเศษสำหรับ 10 คนที่โชคดีมากก็คือกล่องนี้คือเลข 37 นะครับ เราจะเอาแบ่งพันหนึ่งอัน ใส่ข้างในกล่องนี้
เฮ้ยโคตรมัน
เข้าไป
คือเราจะใส่ทุกไซส์
ใช่
ไซส์ละ 1 กล่องเท่านั้น ใครเป็นผู้โชคดี
ก็คือ 37 38 39 40 41 42 43 44 5เราพลาด
หยิบออก
ไม่น่าจะถึงลูกค้าผมว่า
เฮ้ย
ปลายทางก็ออกแล้ว
ดูพนักงานฝั่งนู้นโอเคก็นั่นแหละ อันนี้ความโชคดีของคนนี้สีส้มเลข 37 ดีใจด้วย อันนี้ได้ 1,000 ก็ถือว่าได้รองเท้าฟรี
ได้ลายเซ็นได้เงินอีก
โอเคเดี๋ยวเก็บกระเป๋าตังค์
ถ้าเกิดว่าแฟนคลับได้ก็ถ่ายรูปมาอวดในเพจด้วยนะคะ
ใช่ส่งมาให้ โอเค เราพร้อมเซ็นต่อนะครับ ตอนนี้แบบพนักงานมีปัญหาเขาก็รับโทรศัพท์เขาก็คุยอยู่ก็เลยไออันนี้เรียกว่าอะไร
สายพานการผลิต
สายพานการผลิตมันหยุดชั่วคราว ก็เลย
ลายผลิต
ก็เลยกองนี้เดี๋ยวเราจะเขียนพิเศษ อันนี้คือสีดำ36 เมื่อกี้คือสีส้ม37 ใส่นี้เข้าไป แล้วเราก็มีเวลาเดี๋ยวเราเขียนเนท my mate nate เอารอยยิ้ม บอกว่าขอบคุณครับ
มีเวลา
โอนคืนบัญชีนี้ครับ
เอาหัวใจมีอะไรอีกนะ
จะเขียนคนเดียวเต็มกล่องเลยเหรอ
เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราเอาไฟขึ้นมา เอาไฟ อันนี้คือเอาฟ้าแลบด้วย lightning จิ้วจิ้วจิ้ว โอเค แล้วก็เอารอยยิ้มตรงโอของคีโต้รอยยิ้ม โอเค แดดกำลังย้าย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องย้าย เพราะว่าตรงนี้เริ่มร้อน ไม่งั้นไฟไหม้เลย ไม่ใช่ไฟไหม้ไอโดนแดดเผา เราจะขยับมาฝั่งนี้ เราจะติดกับกองไปเลย เฮ้ยกำลังดีกำลังดีป่ะ
กล่องนี้นะครับ ใครได้ไปนะ เดี๋ยวผมจะแบบทำมาพิเศษให้ ถ่ายรูปมาแล้วทักหาผมนะ เดี๋ยวผมจะแจกโมเดลหนึ่งตัว โมเดลวันพีซหนึ่งตัวเลย เอาแบบตัวใหญ่ๆให้เลย
คืออันนี้คืออันที่สุดพิเศษของทุกคนเลย
มีดาวให้ ใครได้กล่องนี้นะครับ ทักมานะ เดี๋ยวให้โมเดลหนึ่งตัว
โอ้ย อันนี้คือเขาได้ 1,000 และ 1 โมเดล
มีเงินในนั้นด้วย
เอาเหรอ
ใช่
โอ้ limited
รางวัลใหญ่รางวัลใหญ่
อันนี้นะครับกล่องนี้จะเป็นกล่องพิเศษมาก ถ้าเกิดใครได้กล่องนี้ไป นี่ไง
กล่องไหน
กล่องล่องหน กล่องนี้นะเดี๋ยวผมจะเขียนข้างล่างนี้ข้างล่างเขียนไปแล้วด้วยเอาข้างๆข้างล่างนี้ก่อน กล่องนี้นะถ้าเกิดใครได้กล่องนี้นะ ทักมาผมในเพจเดี๋ยวผมจะแจกกางเกงมวย นี่กล่องนี้นะกล่องนี้ฮะใช้แล้วดิอันนั้นไหนไม่ใช้ไม่แจกต้องแจก
ยังไม่ซักด้วยนะ
ไม่ซักด้วยจะกินเหงื่อแบบตุ้มๆไปเลย
ของนายแจกแล้ว อันนี้กล่องนี้ของพี่บอยมั่ง เดี๋ยวจะให้ของรีวิวในช่องนะครับว่า จะเดี๋ยวทักมาหาเดี๋ยวดูให้ว่าจะให้อะไร
iPhone 12 อ่ะ
บ้าตัวเองยังไม่มีเลย เดี๋ยวกล่องจะเขียนเลยนะครับ รีวิวของนะครับ ทักมาในเพจ Facebook รีวิวของนะครับเดี๋ยวจะเอาของที่รีวิวนี่แหละให้นะฮะก็เดี๋ยวทักมานะใครได้กล่องนี้นะครับเขียนว่ารีวิวของนี่นะ
อันนี้
ทักมาเขียนมาเลย
ย้ำอีกทีหนึ่งนี่ทักมาผมนะครับจุ๊บๆโอเคไป
ตอนนี้ผ่านไปแล้ว เกือบจะ2ชั่วโมงนะครับ เราเซ็นไปประมาณ1,000 กว่าคู่ ซึ่งถ้าเรามีประมาณ 4,000 คู่แล้วก็ 25% แล้ว2ชั่วโมงก็เหลืออีกประมาณ2 4 6 ชั่วโมง สนุกแน่เลยแล้วดูฝั่งนี้คือตอนแรกกล่องมันเริ่มไปถึงฝั่งปากซอยนะตอนนี้เริ่มหมดแล้ว นี่แต่เรายังเหลือทั้งหมดนั้น แต่มาดูที่เราเซ็นไปแล้วอันนี้แหละคือทั้งหมดที่เราเซ็นเรียบร้อยไปแล้วนะครับ สุดยอดก็คือว่าเรานั่งเซ็นตรงนี้แล้วพอมันเสร็จปุ๊บ เข้ามาสร้างกำแพงต่อตรงนี้ สุดยอดเดี๋ยวเราพักไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วก็กลับมาเซ็นต่อตอนนี้เรายังไม่ได้พักเที่ยงมันบ่ายโมงแล้วแต่เราจะกินน้ำเติมพลังน้ำตาลนิดนึง จะกินไหม โกโก้ไข่มุก โกโก้ไข่มุกเติมน้ำตาลในร่างกายนิดๆหน่อยๆแล้วก็เซ็นต่อ เริ่มจริงนะเริ่มปวดไหล่เพราะว่าผมจะรับกล้องแบบนี้รับมาขวามือเซ็นขวามือส่ง ขวามืออย่างเดียวแบบนี้ ขอบคุณทุกคนจริงๆที่สั่งมาขอบคุณมากจริงๆ
เฮ้ยไม่ได้แล้วมันกล่องข้าว
ส่งต่อ เนี่ย ส่งต่อ ช่วยนี่แต่ขอพักกินข้าวนะครับอันนี้วันนี้เรากินอะไรบ้างเรามีหมูกรอบกับอันนี้อะไรเป็ดแดง
เป็ดหมูกรอบ
เป็ดหมูกรอบนี่แหละ และที่ขาดไม่ได้ เกี๊ยวนะครับ เกี๊ยวเป็นทุ่งเบลเลอร์เลยนะครับ พักสัก20 นาทีนะ กิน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 แล้วก็ลุยต่อเราหยุดนั่นกว่านั้นไม่ได้ไม่งั้นมันจะค่ำคืน ตอนนี้บ่าย 3แล้วนะครับ ทุกคนในทีมคือแบบนั่งพัก ข้างหลังเราเรือประมาณนี้ เหลือไม่เยอะเนาะเหลือไม่เยอะเหลือไม่เยอะแต่ดูทั้งหมดที่เราเซ็นไปแล้วเยอะไปฝั่งนู้นเลยลายมาถึงนี้ นี่เร็วกว่าที่คิดนะตอนนี้4 ชั่วโมงแล้วผมว่าสักประมาณ5 ชั่วโมง5 ชั่วโมงครึ่งก็เสร็จแล้ว อีกชั่วโมงครึ่งก็ฮึบ ดู
ลายเซ็นไปแล้ว
รอบสองนะ ลายเซ็นเนทคนเดียวเลยนะ
ไม่รอบสองต้องทั้งทีม
ถ้ารอบสองถึง10,000คู่นะ
ที่เซ็นไปหมดแล้ว
อะไร
เซ็นถึง10,000
ใช่
ไม่มีปัญหา50,000
อะไรนะครับพี่พูดใหม่พูดใหม่
50,000คู่ก็ได้ครับ
50,000
คู่ก็ได้ยินดีผมอยากได้50,000คู่ ผมพร้อมผลิตคุณภาพเต็มที่
พร้อมผลิต
ถามว่าพวกผมพร้อมเซ็นไหม
เดี๋ยวผมตอบแทนพร้อม
พร้อม
พร้อม
เคลียร์งานสัก2 วันแล้วรอต่อไป
เฮ้ย50,000นะน่าจะใช้เราประมาณ น่าจะประมาณ
อาทิตย์นึงอ่ะ
1 อาทิตย์7 วันนะ แต่ยังไงเราจะเซ็นทุกกล่องเลย
เป็นปั๊มลายนิ้วมือได้ไหมเป็นปั๊มลายนิ้วมือไป
อยากเหนื่อยกว่านี้อยากเหนื่อยกว่านี้
ดูเพียว
อยากมึงอีกอะครับ
คนผลิตเฮ้ย เซ็นจนสลบเลยเหรอ
มันทำอะไรมันก็หลับตลอดเลยไอเพียวอ่ะ
ไหวไหมเพียว
ไหว
โอเคป่ะ ตอนนี้เวลา 4:15 น.หมายความว่าเรานั่งเซ็นกลองประมาณ5 ชั่วโมงครึ่ง กองสุดท้ายนี่ 1,000 ใส่เข้าไป แล้วจะบอกนะ ต้นคลิปเราบอกว่าเราเซ็นกับสีทองแต่ครึ่งทางเราก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็ไม่ใช่น้ำเงิน
สีเงิน
สีเงิน แล้วมันมีเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาบางครั้งลายเซ็นคือเน็ตบางครั้งคือเอ็นแล้วก็ ลูกดาวก็มาเปลี่ยนไปเรื่อยๆฉะนั้นแต่ละคนก็ลุ้นเอาว่าได้ลายเซ็นแบบไหนแต่นี่แหละกองสุดท้ายสุดพิเศษนี่แหละ Nate my mate nate สองต่อ
เขียนไว้ด้วยกล่องสุดท้ายเขียนตรงหัวมุมอ่ะ
กล่องสุดท้ายเดี๋ยวผมเขียนตรงนี้แหละกล่องสุดท้ายนะเว้ยส่งต่อแล้วขณะที่ทุกคนเซ็นนะ
มีหัวใจด้วย
ตอนที่เราเริ่มกำแพงรองเท้ามันอยู่ฝั่งนี้ พอเราเซ็นกำแพง มันเริ่มไปฝั่งโน้น สุดยอดพลังงานของครอบครัว My Mate Nate ขอบคุณมากทุกคนที่สั่งรองเท้า My Mate Nate X Kito Labs นะครับ เรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวกลับบ้านและพักผ่อนเพราะว่าแขนมันเมื่อยมากนะครับ ทุกคนละดูสภาพร่างกายของแต่ละคน
เฮ้ย สดชื่นเดี๋ยวซื้อ
ไม่หมื่นก็ไหว
ขอบคุณ